สวัสดีครับ พี่น้องมหาประเทศจีนแล้ว วันนี้นะครับผมเราอยู่ที่ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาอย่างว่าที่พี่น้องมาหาเก็บเห็ดขายเออมาหาเก็บเห็ดไปขายอยู่บ้านห้องทะเบียนเลขวันนี้รถมารับวันนี้นะครับดู เจ วาย เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับทุกคนทะเบียนรถเราวันนี้เผื่อทุกคนเอาไปซื้อเลขมือแรงเจ็ดเจ็ดศูนย์พี่น้อง รถมารับบอดบิ๊ก อัน อากาศหนาวบอวตีอากาศหนาวบอกะหนาวอยู่พี่น้อง
ดูจากเสื้อ
เย็น เย็นอาการอากาศประมาณห้าถึงเจ็ดถึงแปดถึงเก้า
อืม
ค่ำมาก็จะ หนาวมากกว่านี้อยู่นะครับ หลายคนถามว่ามาทำอะไรนะครับผมไปหา มาหาแนวไปขาย
หาเห็ดบ่
วะ ว่าลึงไม่คือคือรถผิดทางเว้ย
<laughs> จริงเหรอ
เออ โอเค เดินทางปลอดภัย หายใจสบายสบายสะดวกสบาย จุ๊บจุ๊บ
โอ้ยสิว่าเทศจงเที่ยวจีนอย่างนี้นี่
เอา
จะเป็นพ่อสอนจงพ่อสจีนอย่าง
เอากูก็อยากเที่ยวจีนอยากเป็นเรากงโตอินโตหยังแหม
โอ้ย แล้วมาคืออากงนี่ สิว่าเต้นเพลงจีนนี่มันต้องเพลงนี้
เอามึงบ่ได้ตีนี่
บ่ได้เลยคืออากงแห้ง
เพศลักษณะ
เพลงนี้
เลยแล้วก็ขี้ขานที่แบกฟักแล้วก็เขยบังเขย ก็มือเคยกุมมัดตาแล้วให้แล้วหนามาอุ้มแผงต่อเลยอุ้มแผงขายลอตเตอรี่เที่ยวไปทุกที่จะทุกคนทุก มาแล้วแล้วก็ตามมาเลยฮอตมือที่ไปกับพ่อกันเทียน วันที่หนึ่งขอให้มีโชควันที่สิบหกขอให้ดวง
ฮอดจีนแล้วพี่น้องฮอดจีนก็ต้องมากินอาหารจีนได้พี่น้องเพราะว่าอย่างว่าตีอันนี้มาล่าอันนี้มาล่ามาอย่างบุ๊ เมนูจีนมืออาหารมื้อแรกที่ประเทศจีนนะครับผมซึ่งวันนี้อากาศหนาวมาก เดี๋ยวทีมงานก็ทยอยตามมา อืม ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้เต็มสิบเท่าไหร่เมนูนี้ ตอนนี้หิวข้าวมากไม่รู้ว่าจะกินอะไรก็เลยสั่งไปตามความเข้าใจก่อน
อืม
อืม เดี๋ยวไปเดินอีกแล้วก็สั่งอีก
กินทั้งกินเบิดมือมื้อนี่
อืมมันเป็นแบบ
เป็น feel แบบ
จะนัวก็ไม่นัว
อืม
อันนี้อะไรน้ำปลาเหรอ
เครื่องนัว
เดี๋ยวลองชิมดูก่อน
เฮ็ดเฮ็ดดีๆเด้อ
มันจาง อืม มึงเคยกินซอสตัวจีนป่ะเออสมๆไหม
เครื่องนัวเหรอนี่
ซอสตัวจีนส้มๆไหม
นี่คือหม่าล่านะฮะ
มาล่าก็กินไปแล้วก็คิดถึงมาล่าเมืองไทยอยู่
เขาอันนั้นก็เข้าปากคนไทยไง <laughs> บอก
นี่ คนไทยต้องแบบนี้จ้า คนไทยแปลว่าอิสระ
ห้ามเผ็ดล่ะ <laughs> ห้ามเผ็ดมากล่ะอันนั้นนะ
ก็เตรียมตัวเข้าโรงพยาบาล วิเลิศนะนะตี้ใครจืดใส่นี้เลยมันจะเลิศมาก
อืม มันกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
กินบะหมี่กับน่ารักหลายพันนี่ อืม ดีขึ้น
ไม่เผ็ด
อืม สู้ แค่ไหน บักกาปากยามมีดบาดปาก
แคบโลด
อืม อันนี้อร่อย
อืม
เดี๋ยวคืนนี้จะพาไปดื้อที่เซี่ยงไฮ้ แนะนำหม่องดื้อไหมน้องหนูอยากดื้อ <laughs>
เป็นของบ้าน
ฮักกี้ขนาดมึง ขนาดกูนี่
ปั๊บ เสื้อบางหนานึง
กูยังหนาว
แล้วเสื้อเป็นเสื้อกันลมด้วยนะ
ซื้อเสื้อปลอมหรอก ฮักกี้นี่ไงเอาเบียร์
เก๊กฮวยเก๊กฮวย
ปั๊บกูไป
เพื่อจะไปเบิ้งไข่มุกข้างหลัง
เนี่ยว่าตึกตึกมาแล้ว เนี่ยตึกนี้แหละที่มันจะเปิดไฟ
ไหน
ตอนนี้มันปิดแล้ว มันเปิดไฟตอนหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
ได้ยัง ถ้าจะถ้าจะไปก๊อปปี้ยุโรป
ก็ยุโรปมา มายึดตอนนั้นไง
จ้าพระนครศาสตร์
เบิ่งมา
อุ้ยอุ้ย
เบิ่งเขาไปเที่ยวมา เพราะให้พวกคน
อุ้ยนี่ไงฉันดูในรีวิวอันนี้น่ะ
ร้านอะไรอ่ะ
บัดนี้มือเงินพยาบาลมือเนี่ยพยาบาลมือเงินต้องไม่ได้อีกรอบนึงดิ
ไม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปนู่นแล้วนอกจากตอนคืนค่อยมาใหม่
อ๋อ กันกันไปยังไม่ขึ้นอะไรไม่ไม่ดอกเขาว่านั่นดอก
เออพรุ่งนี้ไปไปหิมะ
ฮะพูดเลยพูดดีมา
อ๋อพรุ่งนี้
อันนี้คืออะไร
ไม่แต่ตอนตอนคืนพวกนี้นะก็มีแผนมานี่เด้ ในนั้นน่ะ
เขามีอยู่แล้วใช่ไหม
อยากกินไอติมอ่ะมีร้านไอติมไหม
บอมือเนี่ยมาสืบผ่า อาจารย์เก่าเนี่ย
ปาร์ตี้หล่อมาก
สวัสดีครับ
เอาเร็ว
หนาวฮะแล้ว เสื้อบางที่สุด ใน เซี่ยงไฮ้แล้วตอนนี้หนัง
ไม่เป็นอย่างสู
อย่างที่ว่าก็ถือว่าหนาวกว่านี้
ตอนนี้อิ่มแห้งกินยังกับบ่ลง ที่สิอยากนอนหรอบัดนี้
ทักทักทาย เอฟ ซี หน่อยเขาถามหา
เดี๋ยวจะไลฟ์จะไลฟ์ช่องพยายามฟินแลนด์อยู่อีกสักหน่อยโหลดคลิปอยู่
Center Equator, but also watch the operation of the chocolate factory.
อันนี้อะไรอ่ะ
Here, you will discover the best things to eat,
อันนี้เป็นจำลอง
มีหมีออกมาหรือเปล่า
to play, to sing in Chocolate Museum.
ช็อกโกแลตนะนี่
หรอ
ใช่
Here's a Chocolate Chocolate Museum is open for free for a limited time.
อะไร ช็อกโกแลต
Welcome to visit the exhibition.
โอ้เขาขายขนมเขาขายขนมหรือเปล่า
เอออันนี้เป็นเป็นช็อกโกแลต
อ๋อ
อ๋อมันเป็น
ไปเรื่องคุณ หาหมูมา
หนาวมากครับตอนนี้
อ๋อมันเป็นช็อกโกแลตนี่พี่
เอา
ได้หมดเลย
หรือว่าไม่ร้านหรือว่าไม่ร้านขายช็อกโกแลต
รถเฉพาะเซี่ยงไฮ้
ช็อกโชว์ช็อกผู
นี่ไงช็อกโกแลต
เชี่ยเชี่ยปวดปวด
museum มันเป็นพิพิธภัณฑ์ช็อกโกแลต
ต้นโกโก้ต้นอะไรเนี่ย
เชี่ยกูเลยเชี่ยคุยพูดอย่างนี้เคยเคย
โอ้ไม่ได้ขายช็อกโกแลตอยู่
มันเป็นพิพิธภัณฑ์มันเขียนว่า museum
นี่นี่สินะ
บ่ตอบโจทย์ติ
ก็ตอบโจทย์ไม่ร้านเบียร์ ฮะ
ฮะ
ก็อย่างนี้
มองกับมันบ่ายลง
โว้
โอ้
แม่ลงกดห้าแล้วเฮ้า
ลงกดประมาณเดี๋ยวมันจะกันยางไป
เอาแล้วมันนี่
มังกร
อ๋อ
แมน เป็นพระเมสี
อุ้ย
อาสา ไอ้เวยเขาแบบเวยคนเขาแบบ อ๋อขายเครื่องเงินอุ้ยทำไมสวยจังอ่ะ
สวยมาก สามสิบกว่าหยวนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยน่าจะราคาแพงอยู่ เป็นอันนี้
สวยมาก อ้วน
ไม่ ไม่แพงนะสามสิบหยวนเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออใช่ใช่
สามสิบกว่าชิแปลว่าอะไร
อันนี้ห้าพัน
ใช่ไหม
เก้าร้อยนี่ เก้าร้อยหยวน
บาทเหรอ
หรือเป็นเงินอันข้างบนอ่ะติ
อันไหนคือเงิน
เก้าเก้าเก้าเป็นสกุลครับ
อ๋อกรัมอันนั้นคือกรัมค่ะ
เจ๊เอียง
มันบอ
เมียน
สาม
อันข้างล่างนี่คือ
直播吗？
ถามสิถามสิ
หยวน
我是说你在直播是吗？
อ่า
เออหางดอกก็รู้เรื่องดอก
是吗？听不懂，你们是越南的还是泰国的？
ไทยกว่า เอ่อ
ต้องถามว่ากี่ หยวน
how much แต่แต่ยังมองภาษาจีนภาษาจีนด้วย
哪个？哪个？
นี่นี่
มึงถามราคาดูว่าสักบาท
等一下啊，
นี่ให้เราให้เราเขียนเบื้องนี่
这个吗？
อืม
这个三十九块八，九点二二三点七六二八点七六，呃，九百四十五，
หยวน
เก้าร้อยสิบห้าหยวนเป็น
九百四十五。
หยวน อืม
สี่พัน
不，
อืม
哦，
เป็นไทย
ไทย
哦，泰币是吧？
อืม
哦，
แต่ว่าก็เป็นเล็กนะสู
要不要看一下？
อืม
纯银的，这个是九九九的，嗯，给你看一下，这个是这个九九九。
ถ้าติเสียฝากแฟนหน่อยติ
อ่าพันหุ่น
อ๋อ
เอา
อันนี้สามพันห้าร้อยหยวนอันนี้หมื่นห้า
ปากกา
ร้านร้านร้านนี้เสียบโอ้
ไม่อันนี้หมื่นห้าเลยเหรอ
ไปดูมังกรเหรอ แค่สูเรารอรอรอระเบิดตู้
อ๋อแล้วเราก็บอกซอดทางนี้ป่ะนี่
อ๋อ
ได้
นัตตี้เพิ่งรู้สึกนะนี่
แต่การตลาดก็ดีนะเรียกคนเข้ามา
ครอบคลุมหมดเลย
เราก็เข้าเข้าเข้าเขาไว้ทางไหน
แสดงว่าเจ้าของร้านเจ้าของร้านเขาได้เป็นเจ้าของร้านกัน เฮ้ยเสียไปเป็นดิสนีย์แลนด์แน่นอนสู
เอาไปทำทางเข้าฟินขับเขาแล้วหาทางออกพอๆอย่างนี้ไหม
ทางเข้าฟินขับไหม คุณจีนไหม
มันมันมันเป็นของเราด้วยนี่
อาที่เขาปิดไฟแล้วไม่แค่มุกหมดเวลาแล้ว
โอ้ย
เป็นตะเงา
อ๋อเราทางไหนเนี่ย
พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ปิดสี่ทุ่มไง ได้เท่านี้ล่ะ
ก็เดินไปดูก่อนมีบาร์
พอไม่เฮียมันปิดอันนั้น
แต่มันไม่ใช่โซนบาร์มันบาร์มันเป็นโซนต่างๆอันนี้มันเป็นโซนห้าง
โซนขายของกับโซนอันนี้มันแยกกันนะเขาไม่ให้กินเรื่องร่วมกันไม่ใช่เหรอ
อืม แล้วเมื่อกี้เห็นโซนเราไปโซนที่มัน
เขาบอกว่าอะไรเขา
เข้าเหรอ
ไม่เราออกเราเข้า
โรงแรมโรงแรมอยู่นู่นตรงไปสุดท้ายมือ
เราเข้าฝั่งนู้นแล้วออกฝั่งนี้ เมื่อกี้น่ะ พี่พี่
ไอ้นี่แล้วเกิดขึ้นของเกา
อ๋อ
โอ้มึงแค่หยัง
อ๋อมังกรตอนที่เราเดินผ่านมามันก็มีนี่
ขึ้นเขาได้ว่าไม่ออก
บายบาย
บายบายจุบูจุบูไทยไทย
เขาใช่กลัวเหรอ
หนาวมากไหมคะน้องนัตตี้
หนาวมากเลยครับแต่ผมเอาเสื้อมาแค่นี้เอง